สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่าถูกต้องปรบมือ
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่ะ กล้าที่จะพูดคำนั้นออกมานะเต้ย
เฮ้ย ถ้าเกิดรู้ว่ามีคิว ฉันต้องเอาจิมมี่มา
<laughs> เอา ถูกต้องถูกต้องแต่นี้น้องจีมินเขาแบบ
อัน น้องจีมินมาแล้วค่ะ
เคยอยากดูเวอร์
อยากดูว่าคิดถึงมากนะคะ แล้วก็
มีคนไปเปรยว่าน่ารัก
น่ารักมากคือ มีข้างตัวทั้ง
มีข้างตัวทั้งหมด
อีเอิง คุณเก่งคุณโรสต่างๆ ก็คือ
ทุกคน
DM มาสุดฤทธิ์ว่าน่ารักมากคุณเต้ยไปดูซะทำเร็วๆ
ทำเร็วๆทำเร็วๆ
ก็มาแล้วจ้า
ใช่มาแล้วค่ะ
กับ ซิงเกิลของน้องจีมินนะจ๊ะชื่อเพลงยาวมาก
ใช่แล้วใช่ว่า
แต่รู้ว่า feat กับพี่โลโค
เออโอ้ยตื่นเต้นมากทุกคนไม่รู้เลยว่าเป็นแนวสไตล์ประมาณไหนยังไงอันนี้คือไม่รู้จริงๆหลบ spoil เก่งสุด
ใช่ จริง อันนี้ยังไม่รู้ แต่ฉันอะรู้แค่ว่าน้องจะมี comeback น้องจะ comeback เป็นอัลบั้ม
ๆครับ
ฉันก็ทำการ pre เรียบร้อยไปแล้วกับอัลบั้มนะคะเดี๋ยวรอมาแกะนะคะ
เก่งมากถูกต้องรอบนี้ยังไม่ลืมเนาะ
ยังไม่ลืมค่ะ เธอฉันขอแฉรอบก่อนค่ะ รอบก่อนอีเอิง
ยังลืม
ดิบดีปึ๊บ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 แล้วพอวันที่ของอีเอิงมา
ดิบดีดิบดี
เอิงแล้วของกูอ่ะอ๋อกูลืมสั่งให้มึง อีเอิง
ช็อตเกินคุณนะ
ช็อตเกิน
รอบนี้ไม่ลืมแน่นอนนะคะ
รอบนี้ไม่ลืมแล้ว ออกตัวเร็วเลยรอบนี้กูไม่ลืมเลย
ก็เดี๋ยวมาดูกัน
นั่นแหละไปดูกันดีกว่าว่า
อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นแค่ pre-release
pre เป็น pre
เป็นแท็กวิดีโอนะคะเดี๋ยว่
ใช
ตัวเพลงใหม่เขาเรียกว่าเพลงปล่อยแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำอีกรอบหนึ่งนะทุกคน
ใช่ เห็น น่าจะปล่อยประมาณสักประมาณกลางเดือนหน้าก็คือกรกฎา
ครับผม
นะผมก็เลยไม่อยากให้ทุกคนรอนานก็อันนี้ไปก่อนละกันนะไปดูกันดีกว่า
ใช่
แต่ว่าก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราแล้วนะครับ ฝาก membership ด้วยนะจ๊ะ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน
ใช่แล้วจ้า
playlist exclusive for member จ้าเลยมีปุ่ม super thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
Super Thanks ฝากด้วยครับ
ไปดูกันเลย
ไปตื่นเต้น คิดถึงน้องจี วู
อุ้ย
้ ภาพสวยมากเหมือนแบบฉันไปสวิสเลย
น่ารัก เหมือนวิลลี่วองกาวิลลี่วองกาวิลลี่วองกา
เนาะ
ว้าว
พี่โล
ว้าวพี่โลโก้
น่ารัก
เลยเหมือนนิทาน Smeraldo Garden Marching Band อู้
อุ้ยภาพสีสวยมาก
เนาะ
โอ้โหเสียง
여러분을 위한 하모니 I say love. 자 이제 소개할게. 시작된 건 6월
น่าร
เอั
ก
12일 행복의 선물 하나인 Say out.
อ
전하지 못한 말
เออ
숨겨왔던 너의 맘 다 전해줄 거야.
โอ้ยเป็น long take ที่ดีมาก
더 고 민하지 마.
เออ
우리가 함께니까 솔직해져봐.
โอ้ยน่า รัก
I love you babe.
เอ้ย
다가갈게 너에게. I love you babe.
เออ
I want you babe. I wanna hold your hand. I want you babe.
Yeah. Let's go.
โอ้ย
매일이 새롭게 이름 부를 테니 너는 편하기만 해줘. 내가 맞춰 잼해 느낀 대로 계속
เออ
เสียงเข้ากันมาก
말 못해도 널 위해서
ต่างกันสุดๆอ่ะ
Looking for love
เออ
just for you. 빨라지는 속도 난 못 멈춰.
날짜도 없이 하루 종일 머리 위에 네가 떠 있어.
อู้
혹시라도 손 대면 난 첫
เออ
터져버릴 듯이 커져 love.
น่ารัก
눈부신 하늘과 흩날리는 꽃들도 함께 할 거야.
เออ
ฟังสบายมากเลยเนาะ
โอ้ย
So tell me how you feel. 그저 느낌 그대로 머리 맡겨봐.
เออน่ารักจัง
โอ้ยน่ารักน่ารักจริง
너에게 I love you babe. I want you babe. I wanna hold your hand. I want you babe.
เออ
막이 오르고 조명이 켜지면 모두가 제자리에 Turn up the music. 준비된 것 같아.
โอ้ยน่ารัก
시작할게. One, two, 머리
โอ้สดใสมาก
โอ้
โอ้ยน่ารัก
เออ
แล้วเข้ากับเขาอ่ะ
เราวิ่งอ่ะโอ้โห
โอ้ยตายแล้วน่ารักมากมันเหมือน
น่ารักมาก
musical
จริง
สั้นๆเป็นละครเพลงฉากเดียวแต่แบบว่าทุกคนเข้าออกเข้าออกเหมือน
ใช
musical เล่ยอ่ะ
จบไปแล้วจ้า
น่ารักมาก
น่ารักมาก
พูดคำว่าน่ารักออกไปกี่คำไหนจดทุกคน
เนาะ เยอะมากจดไม่หมด
เฮ้ยน่ารักจริงก็ว่าทำไมหวีกันแตกๆขนาดนั้น
จริงอีกก็คือ
โอ้น้องจีมินน้องจีมิน
น้องจีมินถูกต้องนี่คือน้องจีมินนี่คือน้องจีมินที่แท้จริง
จะเริ่มจุ้มมากจุ้มมาก่แม่
ใช แล้วเอ็นดูพี่โลโก้ก็คือกลมกลืน
เฮ้ยมึงน่ารัก จริงคือจริงๆสไตล์เสียงของสองคนเนี่ยค่อนข้างแตกต่างชัดเจนมากๆเสียงคนละทางเลยแต่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วคือแบบ
แตกต่างเนาะ ใช่ เนาะเขาแบบว่ากลมกลืนกันได้ดีนะแบบท่อนแรปท่อนร้องอะไรอย่างเงี้ย
มากอ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นความตั้งใจของน้องเลยแหละว่าแบบทำไมถึงอยากได้คนมา
ใช่อยากได้
feat ที่มี styling เสียงประมาณนี้เนาะ
เนาะ แล้วชอบอ่ะ
เท่มาก
ชอบภาพแบบมันเหมือนแบบมันเหมือนดู
เหมือนการ์ตูน
การ์ตูนเหมือนการ์ตูน
เหมือนการ์ตูนมีการย้อมสีจัดๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เนาะ แล้วก็แบบถ้าเต้นน่ารักอ่ะแล้วก็อย่างที่อ้อมบอกว่ามันเหมือนแบบดู musical แล้วแบบว่า
จริง
มันเป็น long take ที่คือ setting เดียวแล้วก็คนเข้าออกแบบว่า
ใช่คือตัวละครก็มีเท่านี้แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกคนก็เนาะ
ใช้ มุมกล้องเนาะ ใช้มุมกล้องในการแบบในการหลอกในการสลับสับเปลี่ยนไป
ใช่ เฮ้ยน่ารักมากแล้วแบบมันมีซีจง CG ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหมาะคือเหมาะกับจีมินมากเลยเพราะว่าเป็น
มันดู
styling ที่ด้วยความที่เสียงน้องหรืออะไรก็ตามแต่อะ
น้องมีความเป็น fairy tale สูงมากเลยอะ
ใช่มันมีความแบบนั้นมากๆแล้วก็คือความที่น้องเป็นคนแบบว่ามีไว้มี groove ดีๆอะไรประมาณนี้เขาใช้ body ได้ดีอะแล้วเพลงก็ได้โยกได้อะไรแบบ
เนาะ จริงเพลงดูสดใส
คือโชว์ทุกอย่างที่เป็นจีมินออกมาได้ดีมาก
เพลงสดใสมาก
เพลงน่ารักมากคือแบบ
เนาะอะไรงี้แบบท่อน
โห ฟังแล้วเพลิน เนาะ
ดังปิ๊บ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 
อยากโยกตามแล้วคือแบบชื่นชอบแบบน้องๆแดนเซอร์ทุกคนด้วยคือรู้สึกว่าแบบเออมีหลากหลาย
ใช่
character แล้วก็ตัวเองเหมือนเป็นกามเทพเล็กๆในการดำเนินเรื่องผลักคนนั้นคนนี้ไปแบบพบรักอะไรนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบน่ารักมากแบบเออเหมาะมากรู้สึกว่าแบบเป็นเพลงที่จีมินสุดๆ
น้อง เออ แล้วชอบแบบเนาะ แล้วชอบมีที่มีแบบว่ามีเครื่องดนตรีแบบมาเล่นในฉาก
จริง
เนาะคือไม่คือแบบว่าในฉากเราอาจจะฟังไม่ออกว่ามันมีดนตรีอะไรยังไงบ้างเนกอะไหมแต่ว่าแบบมันก็ได้เห็นแบบว่ามีการใช้เอาดนตรีมาเล่นมาตีกลองกันในเซตในฉากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเปิดมาชอบที่เปิดมาเป็นแบบเหมือนดูเหมือนเรานิดูนิทานดูแบบ
อืม อื ม จริง
เรื่องการ์ตูนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน setting หนึ่งที่ดึงเราเข้าไปในฉากนี้ story นี้เนาะ
ใช่แล้วเราก็ไปอยู่เป็นแบบว่าคนในหมู่บ้านนั้นแบบใช้ชีวิตอยู่กับเขาในเออ
และย้อมสีสวยมาก color grade คือโห
คือสีแบบ สีฉ่ำมาก
สีสวยมากทุกคนสีดีมากแบบวายมันดีมากโดยรวมนะคะ
ใช่
เป็นกำลังใจให้น้องจีมากๆคิดถึงมาก
จริง คิดถึงมากเธอ
เสียงขึ้นมาประโยคแรกคือแบบโห
เป็นเสียงที่คิดถึงเหมือนไม่ได้ยินเสียงมานานอ่ะนึกออกปะ
จริง จริงเป็นเสียงที่คิดถึงกับเพลงใหม่ๆปกติเราก็วนฟังเพลงเก่าๆอะไรเงี้ยรู้สึก่ว่าเออมันมีความแบบตื่นตาตื่นใจดีกับเพลงนี้นะคะก็เดี๋ยวรอให้กำลังใจกับอัลบั้มนี้ของน้องแล้วก็ title track ทำแน่นอนเดี๋ยว่รอปล่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวมาแน่ๆนะจ๊ะ
ใช่ ใช ตื่นตาตื่นใจจริง ใช่ ใช ใช่ครับก็ฝากด้วยนะจ๊ะ
ไปปั่นวิวกันเลยทุกคน
ใช่ทุกคนวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบายน่ารัก
ย